สวัสดีค่ะ ช่อง Napat channel นะคะ วันนี้นะคะกิ๊กนะคะจะมาแนะนำร้านเสริมสวยของกิ๊กเองนะคะ ร้านกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ยืดได้ดัดได้นะคะ ของสามบวกและเชฟวี่นะคะ ผลิตภัณฑ์หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ น้ำยายืดได้ดัดได้นะคะของสามบวกสูตรเคราตินนะคะ มีสามสูตรด้วยกันค่ะ ถุงสีเขียวนะคะจะเป็นสูตรแข็งแรง ถุงสีม่วงเป็นสูตรปานกลาง และถุงสีชมพูเป็นสูตรอ่อนแอค่ะ มีโกกน้ำให้เลือกนะคะ มีโกกน้ำโกกครีมให้เลือกค่ะ น้ำยาตัวนี้นะคะสามารถสระผมได้เลยไม่ต้องรอหลายวันนะคะ มัดได้ติดกิ๊บได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำยาเชฟวี่สูตรเคราตินเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะโรงงานผลิตเดียวกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีสามสูตรเช่นกันค่ะ แข็งแรงปานกลางอ่อนแอนะคะ แล้วก็แชมพูล้างสารเคมีนะคะ แชมพูเคราติน สปาเคราตินนะคะ นี่ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวน้องใหม่ค่ะ เป็นทรีทเมนต์เคราตินเข้มข้นของสามบวกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว argan oil นะคะ ช่วยกระชับลอนลดความชี้ฟูของลอนค่ะ มีสามสูตรด้วยกันค่ะ สีม่วงนะคะสำหรับผมทำสี สีแดงผมเสียมาก แล้วก็สีทองผมทั่วไปนะคะ argan oil อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของนาเวนซี่ค่ะ ขวดสีเหลืองเป็นเคราติน oil นะคะ แล้วก็สเปรย์น้ำนมค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวไฮไลท์เลยค่ะ เชื่อมปะทะแกนผมนะคะโมเดิร์นเพคค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อมาได้ที่ Line kik underscore napat หนึ่ง นะคะ หรือที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด ห้า นะคะ ค่ะ ถ้าพี่ๆช่างหรือเพื่อนๆคนไหนอยากเรียนนะคะ ก็กิ๊กก็จะเปิดสอนตัวต่อตัวนะคะ สอนที่ร้านกิ๊กเลยนะคะ ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ ใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปให้ช้าหน่อยนะคะ จะพยายามลงให้ทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ